ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Go Go Muffin อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม วันนี้นะครับเราจะพาไปดูในส่วนของระบบเมโลมอนนะครับแล้วก็ระบบปาร์ตี้นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวระบบเมโลมอนนะครับจะปลดล็อกตอนเราเลเวล 30 นั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ไปชมกัน ในส่วนของระบบเมโลมอนนะครับจะมีไอคอนด้านล่างขวาแบบนี้นะครับโผล่มานะครับตอนเลเวล 30 นั่นเองนะครับเราสามารถเข้าไปแล้วก็ดูว่าเรามีเมโลมอนตัวไหนบ้างนั่นเองครับซึ่งเมโลมอนเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยความสามารถจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ passive ของเมโลมอนที่จะทำให้ตัวเมโลมอนแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันนั่นเองนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ในส่วนของค่าจากการสุ่มกาชาของเมโลมอนได้ ซึ่งการหาเมโลมอนเนี่ยนะครับเราจะได้จากการทำคอนเทนต์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้จากการทำกาชานั่นเองนะฮะตรงนี้นะฮะเข้าไปที่ค่ายเลยพอเข้าไปที่ค่ายเสร็จนะครับตอนเลเวล30เราจะปลดล็อกตัวเมโลมอนตัวนี้มานะฮะแล้วเมื่อเราเข้าไปในส่วนของการสุ่มกาชาเมโลมอนใช่ไหมครับเราจะพบว่าจะต้องใช้ตัวนี้ฮะ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับที่เป็นรูปคล้ายๆรูปพินแบบนี้นะฮะตอนนี้ซิกมาก็มีอยู่ 28 อันเดี๋ยวซิกมาจะทำการอัญเชิญเมโลมอนให้ดูนะครับตรงเนี้ยได้จากคอนเทนต์การเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ทางตัวเกมก็แจกนะครับหรือว่าการเติมเงินแล้วก็ซื้อสิ่งนี้มาอัญเชิญนั่นเองก็เราสามารถการันตีได้ด้วยนะนี่คือ rate up ใช่ไหมของแต่ละซีซั่นนะครับอย่างตัวตอนเปิดเกมก็จะมีเมโลมอนประมาณนี้นะครับในอนาคตก็อาจจะมีเมโลมอนเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับอย่างซิกมาก็เลือกตัวแรกเลยนะครับ เป็นเกี่ยวกับการเพิ่มโบนัส damage นี่ skill ปลุกพลัง skill ต่างๆนะครับเกี่ยวกับ damage เลยซิกมาก็เลือกมังกรแสงแล้วกันนะฮะกดเลือกไปนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะกดกาชาให้ดู 20 ครั้งแล้วกันนะฮะ กดเข้าไปครับแอนิเมชันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นตัวโน้ตลอยแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับปั๊บเรียบร้อยนะฮะแล้วสิ่งที่เปิดได้คือสีม่วงครับ เจ้าตัวนี้ฮะน้องโกสนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นสียังคงสีม่วงครับ Dark นำนะฮะเพิ่มอัตรา crit เอ้ยตัวนี้ก็เหมาะกับ assassin เหมือนกันนะฮะสังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับก็เดี๋ยวกดไปอีก 10 ตัว เปิดออกมาเป็นเฮ้ยสีทองแสงกระพริบมังกรแสงอันนี้คือได้ตาม rate ที่เรากดไว้เลยนะครับ แล้วเมื่อเราได้เมโลมอนนะครับเราก็จะเอาเมโลมอนเนี่ยมาติดตรงนี้เลยนะครับนี่ใส่นะกดใส่กดอัพได้นะเราจะมีตัวที่มันเป็นคล้ายๆแบบถุงอาหารของเมโลมอนนะครับกดอัพได้ใส่เข้าไปนะครับเราก็จะอัพตัวมังกรแสงให้สุดเลยนะครับบอกได้เลยว่าตรง rate นะฮะเราสามารถอัพดาวได้ด้วยนะครับโดยการใช้ สิ่งนี้นะครับ ซึ่งเขาได้มาจากการ summon จากเมโลมอนเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเหมือนถ้าได้ตัวซ้ำๆกันนะครับจะได้เศษคริสตัลประกายสีฟ้านะครับมาอัพดาวแบบนี้เลยนะครับก็จะปลดล็อก passive ของเมโลมอนไปเรื่อยๆนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่เมโลมอนตัวนี้เข้าไปนะฮะนี่เข้าต่อสู้นะฮะกดไปตึ้งนะครับเรียบร้อยนะครับค่าพลังบวก 400 เลยนะครับแล้วก็สำหรับเมโลมอนเนี่ยนะครับเราสามารถทำการเอาเมโลมอนมาสนับสนุนตัวละครของตัวเราอะนะครับได้สูงสุด 3 ตัวเลยนะครับซึ่งจะปลดตามเลเวลดังนี้ฮะ30 50 แล้วก็ 70 นะครับบอกได้เลยตอนนั้นเนี่ย passive ของตัวเราเนี่ยค่อนข้างแบบโหดมากเลยนะครับเสริมมาจากเมโลมอนนั่นเองและนี่คือวิธีการเสริมแกร่งจากเมโลมอนครับและถ้าเราอยากดึงความสามารถของเมโลมอนมาใช้นะครับในตัวที่เรามีนะครับว่าเราเลือกตัวนั้นมาแล้วความสามารถเขาจะบอกว่าความสามารถของเมโลมอนน่ะทำให้ตัวละครได้อะไรบ้างอย่างซิกมาก็ได้ตัว damage ที่เปิดกาชาให้ดูตะกี้ใช่ไหมครับซิกมาก็จะต้องเก็บเกจตัวเนี้ยนะครับเมโลมอนนะครับเราถึงจะดึงความสามารถเมโลมอนตัวนี้มาได้เวลาเกจตรงเนี้ยเต็มนะครับเราสามารถแปลงร่างไปพร้อมกับเมโลมอนแบบนี้เลยปั้งนี่เรียบร้อยนะครับก็จะมีแบบมีปงมีปีกอะไรแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะตีไปเรื่อยๆจนกว่าเกจเมโลมอนจะหมดนะครับพอหมดปุ๊บเขาก็จะต้องเก็บใหม่นะครับในตัวของซิกมาเนี่ยนะครับเมโลมอนตัวเนี้ยก็จะมีความสามารถดังนี้ฮะนี่เป็นแสงกระพริบนะครับแล้วก็เพิ่มสิ่งนี้เลยนะครับตัว damage ที่ซิกมาอยากได้นะครับนี่ใส่ปีกแบบนี้เลยครับตอนที่เรากดเกจตอนเนี้ยเราก็จะได้ความสามารถของเมโลมอนที่เขาบอกว่าเป็น Active Skill ให้ตัวละครแบบนี้เลยครับส่วน skill ด้านขวาของเมโลมอนนะครับจะได้จากการสุ่มกาชานะครับเปิดตอนเลเวล 40 นั่นเองนะครับซึ่งมีหลาย skill เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆจนเลเวล 40 และไปสุ่มกาชาท่ามาเลือกใส่เอานะครับอย่างซิกมากดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีหลายท่าให้เลือกเลยตรงนี้นะฮะก็ซิกมาก็เลือกเป็นท่าของตัวน้องมังกรเองละกันนะฮะตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของทุกๆ 45 วินาทีสะสม damage ทั้งหมดนะครับแบบนี้เลยแล้วก็กระจาย damage 8% ของ damage นั่นเองครับเรามาดูในส่วนของ dungeon แล้วกันนะครับในส่วนของ dungeon เนี่ยนะครับจะมี dungeon ทั้งหมดใน patch แรกนะครับอยู่ 4 dungeon แบบนี้เลยนะครับซึ่งเป็น dungeon ที่มีความสำคัญแตกต่างกันไปอย่าง dungeon แรกนะครับเป็น dungeon ที่จะลงไปหาของนั่นเองนะครับนี่นะครับจะได้อุปกรณ์มาหลายๆอย่างนะเพื่อที่จะเอาอุปกรณ์นั้นมาเอา awake ซ้ำๆกันเรื่อยๆและในส่วนของดันที่2นะครับบททดสอบท้าทายเนี่ยครับจะเป็น dungeon ที่ค่อนข้างยากมากนะครับตรงนี้นะครับยากกว่าดันแรกหลายเท่าเลยแต่ว่าจะเป็นดันที่คล้ายๆกันนะครับสำหรับดันแรกกับดันที่2นะครับแต่ดันที่2เนี่ยจะได้ในส่วนของโทเค็นแฟชั่นนั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็จะได้ในส่วนของ cash ฟรีด้วยและดันค่าหัวมังกรนะครับดันตัวนี้นะฮะเราสามารถเล่นสะสมของรางวัลไปเรื่อยๆก็คือทำ damage ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้ว เราได้เท่าไหร่นะครับก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวกล่องตัวนี้เดี๋ยวซิกมาจะเล่นในส่วนของดันมังกรให้ดูแล้วกันส่วนด้านสุดท้ายนะครับปลดล็อกที่เลเวล35นะครับตรงนี้ก็จะได้ในส่วนของ skill เมโลมอนนั่นเองนะครับแต่ต้องรอเลเวล35ก่อนนะฮะคลื่นความสยองเดี๋ยวซิกมาจะลองเล่นดันมังกรให้ดูนะครับ1ดันที่สามารถจับคู่เล่นกับเพื่อนได้เลยนะฮะและนี่ก็คือในส่วนของดันมังกรนั่นเองครับซึ่งดันมังกรเนี่ยจะพิเศษหน่อยจะใช้ผู้เล่น6คนนะครับที่ทำการเข้าไปต่อสู้กับดันมังกรนั่นเองครับนี่ เริ่มแล้วนะครับซึ่งในตัวดันมังกรเนี่ยจะมีในส่วนของพื้นที่3พื้นที่แบบนี้เลยนะครับให้เรากดก็คือด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นรูปพระจันทร์รูปดาวรูปแบบดอกไม้แบบพระอาทิตย์อย่างเงี้ยครับเวลาเขาปล่อยพลังมาที่แบบพระอาทิตย์เราก็อาจจะกดรูปอื่นเพื่อให้ตัวละครเดินหลบไปอย่างนี้นั่นเองครับนี่ นะครับก็ตีไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็จะมีการวัด damage ด้วยนะในทุกๆ dungeon ให้เราคลิกด้านซ้ายนะครับว่าเรามี damage เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนี่ดูเข้ามาตรงนี้ได้เฮ้ยเดี๋ยวหลบนิดนึงนี่หลบมาด้านซ้ายเนี่ยนะครับจะเป็นกรอบแบบนี้แล้วก็หลบมานะครับสังเกตว่าตัว damage ซิกมาเบามากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ซิกมาลงกับคนเลเวลเยอะนั่นเองนะครับไม่ได้ทำของเลยแล้วก็นี่หลบมาแล้วนะฮะหลบมาแล้วแล้วก็ขวาบนเนี่ยจะเป็นการสะสม damage นะครับในทุก dungeon เนี่ยเราจะรู้ว่าตัวละครเราเก่งเราอ่อนยังไงนะครับเราสามารถดู damage ด้านซ้ายได้เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยหรือว่ากดดูข้อมูลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบก่อนหลบ หลบทันแล้วนะฮะ สามารถกดดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ด้านขวาบนเนี่ยสะสม damage ไปเรื่อยๆแล้วก็จะปลดกล่องไปเรื่อยๆตามลำดับนั่นเองครับอันนี้คือวิธีการเล่นของดันมังกรนั่นเองนะเดี๋ยวซิว่าจะตีไปเรื่อยๆแล้วก็จะดูว่าตีนี้สามารถเก็บกล่องได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็เป็นตัวถ่วงสุดๆนะฮะตีมังกรแทบไม่เข้าเลยนะฮะพัดไปฮะ damage พันต่อวิเขา50,000เป็นหมื่นกันแล้วนะครับสังเกตว่าตอนนี้จะทะลุ9ล้านแล้วนะครับในการตีมังกรเนี่ยนะครับลบมาหน่อยแล้วก็ในการจับปาร์ตี้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีตำแหน่งที่แตกต่างกันไปให้ครบกันเลยนะครับโดยเฉพาะการจับปาร์ตี้แล้วเจอพระนั่นเองครับ แต่ในบางครั้งนะครับที่เราจับปาร์ตี้นานบางทีไม่มีพระก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งพอไม่มีพระเนี่ย dungeon พวกนี้จะเล่นยากมากเพราะฉะนั้นพระเกมนี้สำคัญต่อการลง dungeon ในทีมเหมือนกันนะครับและนี่ก็เป็น mechanic ง่ายๆนะครับในการสู้ดันมังกรนั่นเองครับนี่บอกเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยแต่ละ dungeon ไม่ได้ยากจนเกินไปนะฮะเล่นกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทุกที่ทุกเวลาจริงๆจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตีจนกว่าจะแพ้กันไปเลยนะครับตรงนี้ซิมาก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าได้ทำการปลดในส่วนของการเล่นมังกรเนี่ยนะครับได้หลายกล่องเลยสังเกตว่า damage มาถึงจุดที่เป็นระดับเกือบ 20 ล้านเลยนะครับ 23 ล้านนะครับแล้วก็ได้ของรางวัลพวกนี้นะนี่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 นะครับเพียบไปหมดนะครับโดยเฉพาะไอตัววัสดุในการเอาไปอัพอุปกรณ์นั่นเองครับแล้วก็ได้ในส่วนของตัวแอดตัวนี้ด้วยนะครับที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับแม้ว่าตัวเกมจะมีการเดินหน้าลุยไปเรื่อยๆ auto ให้หรือว่าออฟไลน์แล้วเล่นให้แต่ว่าเรายังต้องเข้ามาเล่นเพื่อที่จะจับในส่วนของระบบปาร์ตี้เพื่อที่จะมาอัปเดตตัวละครนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้ที่จะคอยไปนั่งเล่นกับเพื่อนแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาลงทีมลงปาร์ตี้กันนะฮะเพื่อที่จะให้ตัวละครเก่งนั่นเองครับและในอนาคตถัดๆไปนะครับก็จะมีในส่วนของระบบเปลี่ยนคลาสนะครับหรือว่าฟังก์ชันใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะครับอย่าลืมติดตามในส่วนของ gogomuffin นะครับซึ่งช่องทางการติดตามนะครับซิกมาก็จะปักไว้ให้ใต้ description เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับสามารถเข้าไปดูที่สื่อโซเชียลต่างๆเลยนะครับใต้ description เลยนะสำหรับวันนี้ซิกมาขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคงสนุกกับการออฟไลน์หรือว่าการปล่อยให้นักผจญภัยผจญภัยให้ตัวละครเก่งขึ้นไปทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ